สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสถานการณ์ของลูน่านะครับ ล่าสุดลุงก็คาดว่านะครับเขาจะมีโอกาสราคา บวกขึ้นไปถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกศูนย์ นะครับ ก็คือราคาน่าจะมาบริเวณนี้นะครับ คือ ศูนย์จุดศูนย์หกศูนย์ นะครับ ขออนุญาตลากให้ดูนะครับ เมื่อมาตรงนี้นะครับ มาจากอะไรครับ ก็มาจากจุดต่ำสุด คือมันจะเป็นฟิโบนัชชีนะครับ คือ จุดต่ำสุดขึ้นไปจุดสูงสุด แล้วก็ลงมาตรงเส้นตรงกลางเพื่อจะดูราคาที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นั้นอยู่ตรงไหนนะครับ ลุงก็เข้าใจว่ามันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกศูนย์ นะครับ ซึ่งนะครับจากค่า อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ สี่สิบ กำลังจะขึ้นไปที่ ห้าสิบ หกสิบ แล้วก็มี เอ็ม เอ ซี ดี นั้นอยู่เหนือเส้น Signal นะครับ
ลุงเทรดคริปโตสวัสดีครับครับ กรุณากดถูกใจกดกระดิ่ง รับการติดตามขอบพระคุณมากครับ
แล้วก็ใกล้เส้น zero เข้าไป จะเห็นว่าเส้นเส้นสีขาวนี่คืออยู่เหนือเส้นสีแดงนะครับ สีขาวอยู่เหนือสีแดงนะครับ มองสีขาวสีแดงออกไหมครับ เดี๋ยวเอาเส้นใหญ่ขึ้นมานะครับ เป็น เส้นใหญ่ขึ้นมานะครับ สีขาวก็ใหญ่ขึ้นมาครับ สีแดงแล้วก็สีแดงนะครับ ก็ใหญ่ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับว่าสีขาวสีแดงมันใหญ่ขึ้นมา ตัวสีขาวก็ใกล้ขึ้นไปที่เส้น zero นะครับ หมายว่าอยู่ห่างอีกเล็กน้อยนะครับก็เป็นจังหวะที่มันจะเคลื่อนตัวขึ้นไป แล้วก็ราคาก็จะไปที่ ศูนย์จุดศูนย์หกศูนย์ นะครับต้องรอกันต่อไปนะครับ ถ้าลงทุนต้องอดทนนะครับ ในคลิปนี้นั้นเราก็ใช้กระเป๋าใช้แอปพลิเคชันของ Bitkub นะครับ เพื่อชี้ให้ชัดให้เห็นว่า ถ้าเราไม่มีกรอบ Linear Regression เราจะดูยากแค่ไหน เรามีแค่ Bollinger Band แล้วก็ราคา แล้วก็มี Moving Average นะครับแต่จริงๆ Moving Average ที่สำคัญก็คือเส้น สองร้อย วันนะครับ เราก็อาจจะแปรเปลี่ยนจาก ห้าสิบ วันเป็น สองร้อย วันก็ได้ เราก็ใส่สไตล์ให้เส้น สองร้อย วันนั้นเป็นสีขาวใหญ่ๆหนาๆเลยนะครับ เพื่อดูจังหวะของการเคลื่อนตัว แล้วก็เมื่อมันใกล้กันมันก็จะผลักราคาลงมา เพราะฉะนั้นตอนนี้ ราคาเส้น สองร้อย วันอยู่ด้านบนสุดนะครับ ก็ถือว่ามันยังไม่พุ่งเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ามันจะพุ่งก็คือมันจะต้องยืนอยู่เหนือเส้น สองร้อย วัน ก็หมายว่ามันจะเป็น trend trend upside trend ขึ้นไปนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือมันจะเป็น downtrend เมื่อเป็น downtrend มันก็ยังคง เคลื่อนตัวช้าๆไปทางด้านล่างนะครับ อันนี้ก็คือ ลูน่านะครับ ทีนี้เราจะดูตัวอื่นนะครับ ถัดไปก็คือกาล่าแล้วกันนะครับเอากาล่าเข้ามาดูนะครับ กาล่าเข้ามาดูก็จะเห็นว่าจังหวะของกาล่านั้น ก็พร้อมที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะว่า หนึ่งคือเขายืนอยู่เหนือเส้น สองร้อย วัน ยืนอยู่เหนือเส้น สี่สิบ วันนะครับเส้น สองร้อย วันก็คือตัวนี้นะครับ ยืนอยู่เหนือเส้น สองร้อย วันนะครับ จะต้องเป็นเส้นหนาๆหน่อยนะครับ เส้น สองร้อย วันนะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ แล้วก็ราคาก็จะค่อยกระเถิบขึ้นไป กาล่าก็น่าจะไปอย่างที่ลุงบอกไว้ก่อนคลิปสองหน้า สองสาม คลิปก่อนหน้านะครับ คือราคา มันวิ่งตั้งแต่ ศูนย์จุด สี่สิบเอ็ด ไอ้ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ขึ้นไปถึงราคา สอง บาทนะครับ ราคาใกล้ๆ สอง บาทกว่าๆมันก็จะสวิงขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่จะเก็งกำไรในกาล่าก็ลองพิจารณาดูนะครับ เพราะตอนนี้ ราคายังคงลงต่อนะครับ อาจจะลงมาที่ศูนย์ ไอ้ลงมาที่ หนึ่งจุดสี่สี่ศูนย์ หรือ หนึ่งจุดสามแปด ก่อน ราคามันก็จะขึ้นจะลงอยู่ระหว่าง สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบ นะครับ อันนี้คือกาล่านะครับถัดมานะครับเราก็จะดู IOST นะครับ IOST เป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่ามันจะขึ้นอย่างชัดเจนก็คือว่า ตัว RSI จะต้องชี้ขึ้นนะครับ ตอนนี้ราคายืนอยู่เหนือ สี่สิบ อยู่ที่ประมาณเส้น ห้าสิบ ก็อนุญาตให้มันมีราคาพุ่งขึ้นไป แล้วตัวนี้เส้นสองร้อยวันก็อยู่ด้านล่างนะครับ ตอนนี้ มันยืนอยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็เส้นสองร้อยวัน เป็นความหมายว่ามันจะผลักดันตัวเองพุ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็มันบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band เรียบร้อย ส่งสัญญาณว่ากำลังจะพุ่งขึ้นแล้วนะ ประจวบประจวบเหมาะกับตัว MACD ก็กำลังอยู่เหนือเส้น zero พอดีนะครับ แล้วก็กำลังยืนอยู่เหนือเส้นสัญญาณนะครับ คือคือเส้นสีขาวอยู่เหนือเส้นสีแดง ก็อนุญาตให้ราคานั้นพุ่งขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็เราก็มาดู บทเรียนเก่าๆนะครับว่าเมื่อมันบีบตัวเข้ามากัน มันก็จะมีการพุ่งขึ้นไปเล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็อาจจะมีราคาพุ่งขึ้นไปที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ห้าแปด เราได้ลากเส้นฟิโบนัชชีแล้วก็ เทรนของเขาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเขาจะมีโอกาสไปที่ ศูนย์จุดศูนย์ ห้าแปด นะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองลากดูนะครับ ห้าสิบแปด อยู่ตรงไหนนะครับ คือจุดนี้นะครับ ทั้งหมดที่ลุงลากเอาไว้ลุงก็จะไปสั่งขายเอาไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเราจะต้องทำกำไรกันนะครับ ลุงก็จะไปทำการสั่งขายไว้ล่วงหน้านะครับที่ออเดอร์นะครับ ถ้าเป็นศูนย์ ถ้าเป็น IOST ลุงก็จะสั่งขายไว้ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าแปด นะครับ ก็ได้กำไร สองพัน กว่าบาท ต้นทุนลุงก็คือ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ ที่ราคา ศูนย์จุดสี่สอง นะครับ ถ้าทุกคนจำได้นะครับ อันนี้ลุงก็มา เปิดเผยหรือทำให้เห็นนะครับ คือทำให้เห็นจริงๆ คือ เราเล่นคริปโตแล้วเราไม่รีบไม่ร้อนนะครับ ใจเย็นยังไงซะ เงินก็ยังคงเป็นเงินของเรานะครับ มัน ยังมีโอกาส side sideway up ขึ้นไปตามเทรนของมันนะครับ เพราะฉะนั้นก็กะขาย พอมันพุ่งขึ้นไปชน เราก็ขายเลยทันทีนะครับ ขายเสร็จเราก็มานั่งดูแล้วก็พิจารณาที่จะเข้าเหรียญอื่นต่อไปว่าเหรียญตัวไหนที่มีโอกาสที่จะพุ่งต่อไป เราก็ค่อยเข้าเหรียญตัวนั้น แล้วก็ถือไปสักระยะ เราก็ขายล่วงหน้าขายขายในจุดที่มันสมควรจะขายนะครับ ก็ทำแบบนี้นะครับ ลูน่าลุงก็ขายไปตัวที่ได้กำไรสุดก็คือน่าจะเป็นลูน่านะครับ เพราะว่าลุงตั้งขายไว้ที่ มันน่าจะไปที่ประมาณสัก ศูนย์จุด ศูนย์ หก ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ ใช่ไหมครับ นั้นตัวนี้ถ้าเกิดไปถึงก็ลุงก็จะได้ประมาณ เจ็ดพัน ลุงก็ขายรวมไปเสร็จก็จะได้ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ ได้ หนึ่งหมื่นสามพัน มานี้ ก็ถือว่าได้กำไรเกินหมื่นหนึ่งก็คือ สามพัน ลุงก็จะเอาส่วน สามพัน ไปใช้จ่าย ส่วนหมื่นหนึ่งก็เอาไปลงทุนต่อในตัวใดตัวหนึ่ง ที่จะดูต่อไปจาก เหล่านี้นะครับว่าตัวไหนเนี่ยเป็นจังหวะสวยงามบ้างนะครับ ท่านก็ลองดูง่ายๆมันเป็นเรื่องไม่ยากนะครับทุกคนครับ ถ้าท่านเข้ามาดูแล้วท่านก็จะไปเก็งกำไร อย่างเช่นตัว IOST ตัวนี้ราคาต่ำๆนะครับ จังหวะของเขานะครับ มันก็จะอยู่ระหว่าง ศูนย์ จุด ศูนย์จุดศูนย์ คือการขึ้นลงของเขาก็อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับ ถึง ศูนย์จุดเก้าห้าเก้าหก นะครับ แต่ว่าราคามันจะไม่อยู่แค่หยุดที่ตรงนี้มันจะขึ้นไปที่ ราคา หนึ่ง บาทขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ต้อง เข้าไปดูที่กราฟของเขานะครับ ใน time frame day ถ้าเกิดเราเล่นรายวันนะครับ หรือถ้าเกิดเราเล่นสั้น เราก็เข้าไปดูราคาสั้นๆ สามสิบ นาที มันก็จะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้น อยู่ในแนวกรอบของการเทรนนะครับ เพราะนั้น ก็ท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ จังหวะนี้ก็คือว่า มัน sideway ขึ้น sideway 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 แล้วก็พุ่งขึ้นไปทันทีนะครับ ก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ ก็รอให้ลุง เก็งกำไรแล้วรับกำไรจาก สองตัวที่ลุงมองเอาไว้ก่อนนะครับ คือก็คือ ลูน่ากับ IOST ท่านจะ ลอกเลียนแบบก็ไม่ว่ากันนะครับ ส่วนท่านที่ไม่เชื่อลุงก็รอดูจังหวะ คือลุงก็เก็งกำไรแบบนี้นะครับ ก็ขายทำกำไรแบบนี้ สมมติว่าเดือนหนึ่งลุงก็ได้ประมาณ สามพัน หรือประมาณ ห้าพัน หกพัน เดือนหนึ่งลุงก็พออยู่พอกินแล้วนะครับ ห้าพัน หกพัน เดือนหนึ่งก็ ค่าค่าผ่อนรถ สี่พัน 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 สี่พันห้า สี่พันหก นะครับ เหลือเล็กน้อยนะครับ ถามว่าลุงไม่กินไม่เที่ยวไม่เลยเหรอ ก็ไม่นะครับ เพราะว่าลุงวันวันหนึ่งก็ลุงก็อยู่กับการอัดคลิป แล้วก็ เผยแพร่แนวคิดของลุง เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าว่าถ้าเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงเราก็จะมีการเติบโตนะครับ แต่ว่าตอนนี้ลุงก็สบายใจ หารายได้แค่เดือนละ ห้าพัน เพื่อไปใช้หนี้แบงก์ต่างๆ ก็ ก็พอประมาณเท่านี้นะครับ ลุงก็ไม่ต้องไป ดิ้นรนอะไรมากมาย อยู่กับบ้านก็ใช้ค่าใช้ค่าน้ำค่าไฟ พันกว่าบาทนะครับ แล้วก็ ก็เล็กๆน้อยๆนะครับ จิปาถะไปนะครับ ก็ เรียนให้ท่านทราบว่าชีวิตลุงก็อยู่แค่นี้นะครับ ชีวิตคนเราเกิดมา ถ้า ถ้ามันหาได้เพียงเท่านี้เราก็อยู่กับของเราเพียงเท่านี้ความสุขเพียงพอนะครับ เราไม่ต้องไปเค้นอะไรมากมาย เพราะเดินทางมากออกไปมากก็เจอ โลกมากมายอยู่ในอากาศอยู่ใน แต่ละพื้นที่นะครับ ลดความเสี่ยงอยู่กับตัวเองมองตัวเองนะครับ ให้ดีที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าลุง มีกระเป๋าอยู่ที่ เก้าพันสามร้ เจ็ดสิบสี่ บาท ถ้าเกิดท่านสงสารลุงก็สมัครเป็นสมาชิก Channel นี้เข้ามานะครับ เพื่อ บริจาคเงินให้กับลุงนะครับ ก็ถือว่าลุงก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะครับ ลุงก็อาศัยเงินเล็กๆน้อยๆนะครับ จากตัวนี้ ห้าหกพัน แล้วก็ ค่า YouTube ต่างๆนานาอีกประมาณสัก เมื่อเดือนเดือนนี้ เดือนนี้ก็ได้ประมาณ สามสี่ พันนะครับ ก็นี่นะครับก็คือรายรายได้รายรับของลุงนะครับ ก็ ก็ใช้จ่ายก้อมๆแก้มๆไปนะครับ ก็เรียนให้ท่านได้ทราบประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกนี้นะครับ รู้ว่าแบงค์ล้มตรงนั้น รู้ว่ามีอุทกภัยตรงนี้ มีแต่ความเดือดร้อนนั่นเดือดร้อนนี่ แต่ว่าเราก็อยู่ได้ด้วย เศษเล็กเศษน้อยด้วยเศษเงินนะครับ แต่ท่าน สงสารลุงก็ บริจาคให้ลุงนะครับ ด้วยความเคารพนะครับ ยังไงเสียก็ กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดแชร์ แล้วก็ สมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ใน Channel ลุงเทรดคริปโตด้วยความเคารพนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากที่กรุณารับชม กดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งรับแจ้งเตือน หากชื่นชอบมากๆ กรุณากดปุ่มสมัครสมาชิกรายเดือน ขอบพระคุณมากนะครับลุงเสกคริปโต Channel
Yeah. Uh.